เผยข้อมูล Galaxy A35 5G และ Galaxy A55 5G บนหน้าเว็บของ Samsung UAE อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ต่อจากการเปิดตัวของ Samsung Galaxy A24 Series ที่เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงของแบรนด์ ก็ถึงคิวของรุ่นกลางยอดนิยม อย่าง Galaxy A Series แล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีสมาร์ทโฟนเลขรหัสโมเดลทางการของตระกูลนี้เผยออกมาผ่านเว็บไซต์ Samsung UAE และผ่านการรับรองในอินเดียแล้วครับ โดย Galaxy A35 5G และ Galaxy A55 5G ได้ผ่านการรับรองจาก BIS ของอินเดียในโมเดล SM-A356E/DS และ SM-A556E/DS ตามลำดับครับ ขณะที่เว็บไซต์ทางการของ Samsung UAE ก็มีปรากฏโมเดลของ Galaxy A35 5G ที่มีเลขรหัสโมเดลว่า SM-A356E/DS ไปเรียบร้อยแล้วครับ แม้ว่าเว็บไซต์และการรับรองข้างต้นนี้ไม่ได้บอกสเปคทางการออกมา แต่ Galaxy